วันนี้วันที่22มิถุนาย,ยน2568เป็นวันที่53ที่ข้าพเจ้านางสาวพทัทรวดีบาลูนนำ้ำเฟสบุ๊คพัทรวดีบาลูนน้ำรหัส269ขอถาวายเศียรสดสัทธายพระสุภรพระบีและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัทธบูชาและจารยบูชาแด่ครูบาอาาจรย์ทั้งหลายขอเจริญข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสตริระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในเบอร์ส่วน,น,น,นใหญ่ตอนนี้ด้วยเชิญบทที่หนึ่งบทกราบพรระัตนตาไต อดัรหังสัมมาสัพพุโตภะคะวาพุทธังภะวันตังอภิวาเทมิสสวะขโาโตภะวัตตมโมธรรมังนามสานิสสุปฏิปันโนภะวัโตสานภะสังโฆสังฆังนามานิบทที่สองบทบูชาพระภัยฤทธิพิณาาสอดัรหังสัมมาสัพพุธโธสุจิรังปรินิพุโตคุณิหิตารมโนธานิปารมีหิจัดทิสติยปชิวังอะหาังพุทธังธรรมังสังฆัง สารนังคตโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรานมิสดทินาบทที่สามบทสุชนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาคัชชนตุเทวตาสัตธรรมังบริราชาสักสุนันตุสักโมฆทางสัคเคการเมจรูเปคิริคัล,ลเจยจัจลิเควิม,มานีทีเปรละเทศคขามีตะลุวนาคาหานีเคหะวัตุมีเหเกเตภูมมาจายันตุเทวาชาลัทลวิเส เมยักษ์ขันทัพนาคาติดชั้นตาสติกยังมุนิวรัตวัจนะสัจธูเมสุนันตุธรรมสุนัขโลยัมภะทันตาธรรมสุนัขโลยัมภะทันตาธรรมสุนัขโลยัมภะทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคณะมการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรชนนคมนภัท พุทธังสนังสามิธรรมังสนังสามิสังฆังสนังสามิทุติยปีผู้ทังสนังสามิทุติยปิธรรมังสนังสามิทุติยปิสังฆังสนังสามิตติยปีผู้ทังสนังสามิตติยปิธรรมังสนังสามิตติยปิสังฆังสนังสามิบทที่หกบทสุสัจจคริยาคาถานะที่มสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนนะสดที่มหุตตุสัพพทาณะที่มสรนังอัญญ์ทำบมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนนะสดที่มหุตตุสัพพทา นัตถิเมย์สันนังอันยังสังคมเมย์สันนังวะดังเอเตนะสะจวัเชนะสดทิเมย์ขนตุลสัพพทาบทที่7บทสวดติรัตนะปนะมะขาถาพุทธังนัตเมรัตนปูตัะสลีรัจจิตังทำมังนัตเมรัตนปูตตะวิสุทธิสารังสังขังนัตเมรัตนปูตตะสุสีรัติธิเอตังนัตเมติรัตนังรัตนัตยวะหังสัมมาสมโมสลิตตะวัตถุวิเศษสัพูตังอัญโยยันยุตตะคุณาโยขวัสสะปวัตตัง อัสุมิตายามิปิตะเทวายถาตันทิเทเอกังวินาตทิตะเลสัมมสัมภเวนะโลเกกะทาจิจากจีเลนจากปราปุภูตังคัมพีและยานวิสยังอติทุตสัตถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกระถันจักจุปปาลพนิยังเกสศจิสุทุติวิธิตังคุณากายายะ นานีฮิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิสมุปปะจตังมานาสิสุทธาภาษาท่าฐานางังปุญญัติกานะมะสามุตตามาปุญญะภูมังทุกขาประมุตจนะมุขาสนังคตานางังปูชาละเหสุประมังพิปูชนย,ยังนิพานะสัจจิปิยายุปนิสาาาัยยะถังสัมมากกเลสัมะโสธนะสิทธิยาจากักสาธุหิอาตาัตตะสุกะ เลหุปเสวานิยังปาเนหิจาปิสนังขามานียะเมวะตัสมาหิตังสนังสนังคตตมหะลัดตินทิวังคณะเนสุนัมสัมมานาปูเชมะจาปิสตังสุปัสสนจิตาตัฏฐานุปาลิจริยาสธารตาจปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนาตสาจะสมาปิสุวัจโหตุ โยเจทะธรรมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาพิสมยโยนิยัโตสุโภชังตัดโสปนิสยะจายายะอายมมิโหตุวัตุเจยปาริจิตโตสุปัสสาทกาโรบทที่8นามาสการนามาการสิที่คาถาโยจกักม,มังโมหะมาราปักกัดโถสามังกุโตสุกตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโยโมยัจจันโต ปาเปสิเขมังชนตะตางวินัยยังพุทธังวรันตังศิลสานมามิโลกาสะนาทันจะวินยะกันจะตัดเกษสรเตเชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธโมทัชโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสสษิโลกัสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมะทารัสสาลีสาตาวะโหสันติกโลสุจิโนธรรมังวลันตังศิลสานมามิโมหะปะทาลางอุปสรรตธาหัง ตันเตเชสาเตเชิตสิทิโหตุสัพันตรายาจวินาสเสมนตสัตธรรมมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสาัพพปูปกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกโจะส,สวากขาตธรรมมังวิทังกาโรติสังฆังวรันตังศีลสารมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระชิขิ ตันเตชสาเตชเชสิติโหตุสัพัตรายาจวินาสเมนตุบที่เก้าบทสวดนโมกันอัจฉระคาขานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัะมเหสีนูนโมอุตตมัธมัสสสวาขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสัพปิวิสุทตวิสุทธัสสีระทิทิโนนโมโอมาตายาัทัสสะลัตนันตยะสะสาธุการนโมโอมาการติจัสสะตัสสะวัตถุตยะสะปิ นโมกาลัปปภาเวนะวิทัชตุปทวานโมกาลานุภาเวนะสมุทิของตัสัรพธานโมกาลัสะเตเชนะวิทธิมหิโอมิเจช,ชวาบทที่10บบทสวดมหาสมัยที่สุด เอวังเมสุการ์อ้กาสมัยยามพระควาสักเกสุวิหารติกะปิโรตุสมิงมหาวิ尼มหาตาพิกูตสังคกนัสัตติงปัญจมัตเตหิพิกูตสัตตีหีสัพเพเหวะอรหันตีหิทัศสหิจารุกตาโตูหีเทวตาเยปุยนะสันนิพิตาหุนติพระขวันตังทัศนายะพิกูตสังคันจะอรจจตโขดสตุนัางสุทาวาสการิกนังเทวานังเอกทัณหุสีตังโขพระขวาสักเกสุวิหารติกะปิโรตุสมิงมหาวิ尼มหาตาพิกูตสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิพิกุสติิสันตติทัีห เทวตาเยปุรินาสันิพิตาหุ่นตีพระขวันตังศาสนายาพิภูสังขันจักยานุนัมมายาปิียาณุพระกวาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตวาพระวัโตเตสันติเกปัจเจคาถาภาเสยามัติอจขโขตาเทวตาเสยทัปปินามาพระว่าปุริโสสามัญทีตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาทีตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวามีวสุทาวาเสวสุเทเวสุ อัตฉริยะตาพระพุโตปุระโตอัคปาตุระหังสุอัตฉรโขตาเทวตาพระขวันตังอภิเทตวาเอกะมันตังอัจฉสุเอกะมันตังทิจตาโขเอกาเทวตาพระพุโตสังเกตอิมังคาถังอภัสสิมหาสมยโยปวานิสมิงเทวกยาสมมาคตาอัคคตามหาอิมังธรรมสัมปยางทัคกิตายะวะปราชิตาสังคันติอัตฉริโผราเทวตาพระพุโตสังเกตอิมังคาถังอภัสสิตตตะพิขโวสมาทุหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารชีวะเนตตานิคาหิตวาอิริตนิ ราคันติปฏิจตาติอาจัคคูะอัปปาราเทวตาพระครวตสังเกอิมางคาถาอัปสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีฆังอีขีรังโอหัดจเมชาเตจรันติสุทาวิมานาจักุมาตาสุทุสุทันตาสุสุนาคาติอาจัคคูปาราเทวตาพระครวตสังเกอิมางคาถาอัปสิเยเกจิภูตังสนาคาตาเสยนาเตขณิสันติอัปปายภูมิปะหายะ มานุสังเทหังเทวกยางปริปุเรสันติติอตจขโผขวาพิภุอมติสีเยปุยณะพิภเวทสสุลกธาตุสุเทวตาสันิพิตตาโหติตถาคตังทัชนายาพิภุสักขันจะเยปิเตยพิภเวเหสงอัติตมัทนานรหันตุสมมาสัมพภาเตสัมปีพระควันตานังเอตตาปรมายวะเทวตาสันิพิตาเฮสงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตยพิภเวพระภิสันติอนาคัมัทนานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธ์เตสัปีพระคุณตนาเอตตาปรมายวะเทวตาสันนิพิติตาภวิสันติเสยยาติเถริมายังเอตระหิอาจิคิสณมิพิคเวเทวะกัจะนังนามานิกิตติสันนิพิคเวเทวะกัจะนังนามานิเทศิสามิพิคเวเทวะกัจะนังนามานิตังสุนารถสัจกัางมานาสิกโรถาภาสิสานมิติเอวันพันเตติขบเตภิคูพระว่าตัวปัจจสุสุพระว่าเอตัธวจจะสิโลกมุตตัสสามิยะถะภูมมาตัชเสตาเยเสตาคีริกขพลัง หิตตาสมาหิตตาปุถูสีหาวาสันลีนาโลมัสังหาภิสัมพุโนโอ,โอทาตามนาสาสุทธาวิปนาสันนะมาวิลาพินโยปัดจัสเตยสตียัจวาวันนีกับปิโทธเวกับต,ตัวมัตยิสถาสัวภินเศสนตะเตยเทวกรยาภิกันตา เตวิชนะตถา,า,าพิบูเตจัตตาปมาเกลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหุยานางังอมนุาสานันทาสศานางอัเบเปเกสตามัาขาาาทขุงสหัสสางอาทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานางังอมนุาสานาาสันทมัทสงอัเบเปเกนันตามัาขทขุงทิสาสภาพ,พุตตาหงตุงตันจัตสพังอภินิยภปวกิตวานาจัจคุมาตโตอม,มัตติสังคาสัพเกสันเอลเตเทวกรายาพิกันตาเตวิชานะตถาพิบูล เยโมหังก oh ิตติยศมิข uh ิลายธอนุ u s u ah no, p a สัตตสหัสสาวะยะขาภูมังกะเปรรถทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสินโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนางสรวิตริวนางชัสสหัสสายะยาเหมมวตายาขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสินโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนนางสรวิตริวนาง ส femme femme uh ัตตาคิลาติสหศาสยายขานานาตริโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนางสมิติวนางอิเจเตโสลาสัจหัศาหายขานานาตริโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนางสมิติวนางเวสานมิตาปัญจสัตยะขานานาตริโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกขมุภิกขุนางสมิติวนางคุมพิโรราชคิโกเวปุรลสานิเวสนาคินยูนางสัตตาสหัสัง ยัขันนางปริรุปัสติคุ้มพิโรราชาคิโกโส,สมุปกสมนนิงว่านางปุริมันจัตที่สังราชาสตาั้ตรัถโภาษาสติคันธา,านังที่ปฏิมหาลราชายาศาสิสุภุตตาปิตัสสะปะหาโวอินทนามามหาภาลายที่มันโตชุติมันโตนต้มันโตยศสิโนโมธรรมนาพิกมุง,นนมงวนาังสันนิษว่านางทักษินันจัตที่สังราชาวิรุณโโหตภาษาสติคุมพันนางที่ปฏิมหาราชายาศาสิสบุตตปิตัสสะปะาโวอินทนามามหาภารายที่มันโตชุติมันาง ปัจฉิมันจัดที่สังราชชาวิรุปะโคภาษาสตินะคะนางคิดติมหาราชายสัสถิโสปุตตปิตัสสะพะาโวอินขนามามหาพารายิีิมันโตชุติมันโตนัมมโตยสัสถิโนโมทัมนาพิคมูพิคุนางสมิตรีว่านางอุตรันจัดที่สังราชกาลุโลกแต่ภสษาสติแยกขานางคิดติมหาราชายสัสถิโสปุตตปิตัสสะพะาโวขันนามามหาพารายิีิมันโตชุติมันโตนัมมโตยสัสถิโนโมทัมนา อภิกรมุงศูงนางสมจิงว่านางปูริมาททิสังคตตาละโธถ้าคิดนะวิรุทธโกปชิเมนะวิรุปขโขเปโลตัลังทิสังจะตโลเตมหาราชาสมันตาจะตโลทิสาทันทลมนาอาจัรสุวรรณีกะปิรสเวเตสัมมายาวินุทภาษาอาคูวัจณิกาสถามายากรุติณทุเวณทุพิภูจมิโตวิภูโตสหะจันทนโนกามาเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจักปะนาโทอุปะมัญโยจักเทวสุโตจมัตติจิตตเสโนจักันสะโพนโรราชาเชโนสัพโพ อาคูปัญจสิทธิ์โขเจวะเป็นทัลสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภา,าสหาราชพิโมทมานาพิกมุงพนังสมติวนาง,ง,นางอัตคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากัมพัลาสัตตลาอาคูปยาคาสหเอติพิยม,มุนาทาตาาาาัตตลฐานจะอาคูนาคาเยสติโนเอลาบโนมหานาโคสุป,ปคาสมิติภวนางเยนาคาราเชสหาสหาหันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจกขู เวหายสาเตวนัมฉัปปตาจิตลาสปนาอิติเตสานังอะภยันตานาคะราชานะมาสิสุปันโตเขมากาสิพุโธสันหาหิวจหิอุปาวหยัตานาคาสปนาสนามะกสุพุทังชิตาวชิรหัตเถนะสมุททางสุราสิตาพาตโลวะสาวัตเสติที่มันโตยัสสินุกาลกัญชามหาสมมาอุราทานะเวขาสาเวปัจจิติสุจิตติตาประหารโทนุตมอิสหะ สัตันจากปร,ริกุตานางสัพเพวโรจนามกาสนันนายจวาพลิงเสนางลาัหุพัชมุปาขมุงสมโยธานิพัันเตนทุนานสมิติวนางอาปโปจัตเทวาปัทวีจาเตโชวายยจะทาขมุงวุรณาวุณาเทวาสมูจายสัสสาสหะ เมตตาการุณากริกาอาคูเทวยาสัชินทัศเตเตทัตทากรยาสัพพินันตโริโนอิติมันโตชุติมันโตวะนันโตยสัชิโนโมทามานพิคมุนผูนังสมิติีวานางเวนทูจัตเทวาสหะลีจ่าอสมาจัตุเวยามาจันทัศสุปนิสาเทวาจัตถามังคูปุรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมังคูปุรคิตานณขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันเทวราหกา วัสุดนางวสุโบเสธโฉสักโคปาคาปูรินทโตทาเสตเตย์ท่าทากายาสัพวินานต์ริโนยิที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตยัศสิโนมุทัมานาพิกามูพิคุณนางสมิติมวนางอาถาโคสหับโคเทวาชะลระ มัทสีขาลิวอ prints, ะ, um um ELLE, Home, ะอริจกาจารโลชาจาอุมาปุพัสสิมาธิโนวรุณาสหธรรมจาอสุตาจ ному, the, านิชกาสุเละ literacy, analysis, kiss, ยยาลุลาอาคูอาคูวาสะวันิสินโนทัศเสตทัศชากายาสัพพณานัตมโนที่มันโตชุติมันโตวันัมโตยัสสินโนมดสัมมนาพิกะมูพี่ขุนนางสุวิติงวนางสัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสตมารขีดทับสิกาอาคูอาคูปนุทุสิกาอาชาคูหานะโยเทวาเยโลหิตวัจโน ปารัคามหาปรกขาอคุเทวีสัจจิโนท้าเสยเตย์ชา,ากายาสัพเพเนนตวินโนยที่มันโตชติมันโตวินามันโตยสัจจิโนมมทันมานาลพิกามุงพิขุนางสนุติมนังสุกการกลุมหาอารุณาอคูเวขนะสาสหะโอทาตตไคหาปาลักขาอคุเทวาวิจักขณาสัตหามันตาหาลักขชาวิสกาจายสัจจิโนท่านายังอาคาปัจิโนโยทิสาอภิวัสติ ท้เสตเตทัธากายาสพินนตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันวันโตยัสสัสิโนมทัมนาพิกมุงพิคุณนางสังติงวนางเขมยาจตยามากัจจการหยัสสิโนสัมพิจการละมาเสตาชุติมาจะอวานิมานันติโนอาคูอัจคูปรนิมิาท้าเสเตยทัากยาสพินาตวโนอิทิมันโตชุตมันโตวันวัยัสัโนมทนาพิกมุีคนงสังติสเถตเทวานกยาสพินนวิโนนามันวเยนะอคั อวุทธชาติมะขีลังโอคาตินะมนาสวังทัดเขโมคจรังนาคังจันทังวะอัจจจาิตังสุพรามมาปรมัตโตจัดปุตตปิที่มะโตสหะสันนังกุรอติโสจัดสมุขคัศมิตรีวนังสหัสภามมะโลกานังมหาภามพิติเจติอุปปัปโนชุติมันโตวิสมากโยริสัสสิโสทัศเสถาอิสราอาคูปัจเจกวะวัตติโนเตสันจะมัจโตอาคาหาดิโตวิราลิโตเตจัสสภะพิเกเตเสถิทเวสุภามเกมมมลเสนาพิเกณิ ปัญสากันหัสสามันที่ยังเอถากันหัสถาพระธาลัคนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลิะมาโวมูจิธาโคชินังอิจิตถามหาเสนูกันหัเสนังอภปสยัยปานินาตระมหาหะจะสรางกตวันะเพละาาระวังยะถาปาวุสโกเมโคทน,นยนันโตสวิชุโกตัดทาโสปจ,จุทาวติสักุโธอัสังมวเสตันจา่าสพังอภิญญาญาปวิคิตมานะจกักุมา ตถาโตอมติยสัาสาวกเกสเนรเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชนาถาพิกขโวเตจะอัตมปมากรุกจตวาพุทธศาสสนางวีตาลเกหิปการมุงเนสางลมันปิชยุงสเเวิชิตะสังฆามาพิจติใยัศสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตตังอเศวนาจากรพานางปัญทิตานางจักเสวนาปูชาจากปูชนียานางเอตมังคตมัง ปาติลูปะเทสะวาโสจ่กภุเพจักกตะปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจ่กเอตมังคลุมตังพาหุสัจจันจ่กสิปัญจ่วินโยจ่กสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลุมตังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตาทารัสะสังขหอนากูลาจักรมันตาเอตมังคลุมตังทานังจ่กธรรมะจริยาจะยากาตานังจ่กสังโห อน,นะวชานิกรมานิเอตมังคลุมตมังอารติวิรติปาปา,ปา,ม,า,ปา,า,าม,มัชปานาจะสัญญโมอัปปามาโทจะทำเมสุเอตมังคลุมตมะมังคารโบจานิวาโตจะสุดสุนกกตีจะากตัญญุตากาเลนะธรรมสวนงังเอตมังคลุมตมังขันตีจะโสวะจัด,จดสตามาสะสมะนา นันจัศสนงังกาเลนะธรรมะสากัะฉาเอตมังคตุมังตัโปจัพมัจรมจริยันจะอริยารรสัจนทสนางนิพพานาสัชิริยาจะเอตมังคตุมังพุทธะโลกะธรรมีหิจิตตังยสานัคปติยะอโศกังวิระชังเขมังเอตมังคตุมัง เอตาทิสานิกตะวะนะสัพพัฒมะปราชิตาสัพพัฒโสถิงคัดฉันติตันเตสังมังคัลโมตมันติบทที่12บทส่วนละนะปาริตยังกินจิวิตังอิทาวาหูดังวาสาเคสุวาจังรัะตะนัางปณีตังนั่นูนนสมมังอถิตถาคาเตนะอิทันปีผูเทรัะตะนัางปณีตังเอเตนะสัจนะสุธิโหตุขะยังวิลาคางังอัมมตังปณีตังยาาัตทัชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธรรมเมนะสมาธิกิจิอิจัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัะเจนะสวัสติโหตุยำพุทธเศสโถปลิวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตาริกกรัญยามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอิจัมปิธรรมเณรนังปณิตังเอเตนะสัะเจนะสุติโหตุเยปุคุละอัทสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทัคขิเนยยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาราณิอิัมปีสังเคระตนางปะดีตังเอเตินัสจินาสุาสวธีโหตุเยสุปะยุตามนัสสาทัพเหนะนิการวิโนโคตะมาสาสะนามีเตปติป,ต,ปตาอมตตังวิไคหหักัธามุทานิพุติงพุทธมานาอิจมปีสังเครัตนางปฏะดีตังเอเตนินัสจนาส,วสุวิธีโหตุขีนางปุรนานังนาวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภาวะสมิงเต е ขีณพิชาอาวิรณหิฉันธานิพันติทีลายายามปฏิโปอิจมปิสังเคตนางปณีตังเอเตินสัสเจนะสุทิโหตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรคร์อัฏฐะหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตตาลาปชาอัตท,ทันตะโปสัตสนิจัง สัญญาตจาริโนเนวะเทโวนัคันทโปนะมาโลสหะพโมนาชิตังอปัชิตังคลิลาตถารุปัสสะชัตตุนูบทที่14บบทสวดเกตปุตสูตรภาสิตะมิทางเตนะระวตาชาณตาปสัสตาอรหัตาสัมมาสัพพเทนะเอถะตุเหมาอนุสะเวนะมาปะลมัมมะปะลายามาอิติกิลายามาปติกสัมปทานเนนะมา ตาก,กเหตุมายะณยะคะเหตนมาอากาละปริวิตาเกนมาทิทินิชานักขันติยามาพัพพลรูปะตายะมาสามโนโนคลูยะธาตุเหตเมเหอัตนาวะชาเนยาติอิเมธมาอกุศลาอิเมธมาสาวัชายอิเมธมาวินยูคะละหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุกขาย,ยะสังวตันติอัตตุเมเห ปัจฉเหยญาตาติาตุเหอัตนาวะชาเนยญา,า,าอิเมธมากุสลาอิเมธมานวชัยอิเมธมาวินยูปสัสนถาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขยะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัจฉะวิหะเลยญาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปปเนยสูตรอุป,ปนิยติชีวิตตประมายุงชลูป,ปนณิตสะนาสันติตานาเอตัง พยังมรณีนเ,นเปกขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิมัพประมาณยังชลูปนิตาสาน,สนติตานาเอตังพยังมรณีนเ,นเปกขมาโนโลกาณมิสังปช,ชาเหสันติเปกโขโยธากายนะสังยามูวาจายะอุทาเจตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวิมาโนุปการโรติปุญญ์ทำโมหเวละคติธรรมะจาริง ธรรมโมสตินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุุขติงคัจติธรรมมารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญาญาปสติอาถานิมพติทุเขเอสามัขโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญาญาปสติอาถานิมพินติทุเขเอสามัขโขวิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตติยะธาปัญญาญาปสติอาถานิมิติทุเขเอกามขโขวิสุทธิยา บทที่สิบทสวดอปันนะกาชาดกอปันนะกาฐานะมีเกทุติยังอาหุตักิกาเอตัธัญายะเมทวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสนางยันตปิปปะพาตานิะวะวา,านิจอารามะลุขเจตินายานิมนุษสายาตชิตาเนตังโขงสนางเขมังเนตังสารมุตมังเนตังสารนมาคัมมะสัพพะทุขปะปมุจติ โยจาาพุทธจ,กจ่จกธรรมจ่าสังคจากสนังขโตจัตตลิอริยสัจนะนิสัมมปัญญายปะปสติทุกขังทุกขาสมุปบาทางทุกขะสะจ่า,า,จาอาติกมังอริยจะอักขางขีกลางทุกขูปะสม,มะคามินางเอตังโขสารนางเขมังเอตังสารมุตตะมังเอตังสรนางธรมะสัพพทุกขาปมุตติบทที่17บบทสวด เทกรัตนคาถาอติตังนาวาข่าเมยยะนับปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะทีตีตามปหินันตังอปตะจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ยังก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิทามะนูพะรุหเย ็บุคคลใดเห็นแจ้งคำปัจจุบันไม่งอนแงน่ไม่คอนแคร์ในธรรมนั้นนั้นได้บุคบคลน,นั้นพึงจเจริญในธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปุกปงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญาและนางสุเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้คมตายในวันพุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพลินกับมัจจุราชผู้มีเสน่หใหญ่นั้นย่อมไม่มีกแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปิง อโหระตะมาตันทิตังตังเวพาเทกัลโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้ยมผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลบทที่18บทสวดอภินหาปัจเวกคณาปะทะ ชาลารำมุมหิชาละลังอานัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลุ่งค้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธทำมุมหิพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็น culosis, ราาธรรมดาจะลุ่มคนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรรมุมหิมรณันางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลุ่มค้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีปีเยหิ มานาวไปหิศนันนะาโวาาโวินาภวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสตุลมิกรรมมัทยาโทรกรรมมโยนิกรรมมพัทุกรรมาามปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษณิกระยยนันงวาปาปัาปาปาปากางกวาตาาาัสสะทายทาภวิสานิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืดไปเอวังอัมเหหิอภินังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บเก้ทสดเทว,วตาอุเยชนะคาถาทุกขาปาัตาจนิบทุกขาพยาปัตตาจนิบพยาโซกปัตตาจนิบโซกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจัมหิสัมปทังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิยาทานังทันตุสัทยาสีรังละคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคัชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพัทนิสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาท้ายโยปนามาเซยาเทวตาสัตติวิหาววลาสินี ถูปเปยคาเลโพธิคาเลตาหินตาหินตาธรรมะธาเนนะพระวันตุบุชิตาโสถิหิงกโลเทธวิหารมัทเลเทราจตาโนชาณวกาจุภุโสารามิกาธนาปฏิอุปสาิกาคามาจเทสานิคมาติอิสรา,าสัปปานะภูตาสุติตาพระวัตุเตชลาภุชายปิจจันตสัมภวาสังเสริาชาตาอัตโปูปาติกาณิญานิการธรรมวังปฏิชเตสเพ ทุกขาศาสา ح, กระด,ดูตูสา ح, ขยังฐาตุจิลังสตังธมูธรรมะธาราจปุคาลาสังโฆตุตูสมะโควะอัถยะจหิตยิยะจัอัมเหและขตุส ح, ัทธมูสัพเพปิธรรมจริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยะป,ปวิทิเตบทที่21บทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามเซปุญยญสิธานิกตัสสะยันนาะ ยานันยานิกตานิมีเตสัญจะพกคินโอหุนตุสัตตานันตตาปรมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐามีจายะทิฐาวาอันเยมัชชาะตาวริโนโสัตตาติดฉันติโลก,กัสมิงเตภูมาจาตุโยนิกาปัจเจกาจากตุโบกาลาสาัสางสารันตาพระวพระเวยาตังเยปฏิทานามม อนุโมทตุเตสยังเยจิมังนระชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาธินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทาหนตุอเวลาสุขชิวิโนเขมรประทานจะปัปปนตุเตสาส,าสาสิทธชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทาแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดามข้าพเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าเลนขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้น จงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจนอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษีเถิดขอขอมอนอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐานภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนาฏใย ด้วยการสัดยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรดิษ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสวดดีจนเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัญญายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพระพินาโดยมูลที่สมเด็จพระเจ้าาสังวรวัดวพระบาทสวเด็รตลอดจนวัตถุมงคลทัทงหลาโร้าโสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ดม่ทพะกาแรล้าะที่อมระรางขึ้นในอนาคต ขอจงเปลี่ยนด้วยคุภาพแห่งพระประิทและคำมงคลในภาษาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จุปการเทินสาธุ